เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Outlast 2 นะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่ 2 กันแล้วนะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปลุยกันต่อดีกว่าเนาะ ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วเราก็ ประสบอุบัติเหตุเนาะเครื่องบินตกมานะครับผม ตอนนี้เราก็พลัดหลงมาอยู่ในหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ซึ่งคนในหมู่บ้านนี้ก็ทำตัวแปลกประหลาดนะครับผม โอเค ไป ตอนนี้เราอยู่ในโรงนาสักอย่างเนาะ โอเคครับไป เราตกลงมาบนนี้เนาะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ติดอะไร <laughs> โอเค แบตเตอรี่ ไปไม่ได้เนาะ นี่ล่ะ แบตเตอรี่นี่สำคัญมากเลยเนาะ โอเคเราตกลงมาบนนี้นะ ใจเย็นนะครับค่อยๆไป อันตรายเหลือเกิน มืดก็มืด เสียงอะไร โอ้เสียงหน้าต่าง แบตเตอรี่ โอ้ลมแรงข้างนอก เดี๋ยว โอเคซ่อนตัวในพงหญ้าได้นะ บรรยากาศไม่ค่อยดีเลยข้างนอก โอเค ทางนี้เข้าได้ ฟังเสียงผ่านกำแพงหรือจับทิศทางของเสียงด้วยไมโครโฟนในกล้อง กด V เนาะ โอ้โหมีฟังก์ชัน ฟังเสียงได้ด้วย เสียงมาจากตรงนี้นะครับ ไม่เปิดหน้าต่างได้ เดี๋ยวนะ บรรยากาศทำไมมันตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ ใจเย็นดิมันเดินถืออะไรมาเฮ้ยเดี๋ยว
I will turn unto thee, turn thou unto us, and we shall
โอ้ยมันถืออีโต้มาด้วย ใจเย็นนะ ไปไหนแล้วไปดีกว่าไปดีกว่า เราอย่าไปอยู่ โอ้โห พอปิดกล้องนี่มืดตึ๊บเลย ไปดีกว่าครับไปดีกว่า เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เฮ้ย เสียงมันอยู่ในบ้านอะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
God.
โอ้ยตรงนี้คนเพียบเลยเสียงอะไรอะ
The fuck was that?
โอ้
Oh
โอ้โอ้
no. Daddy.
โอ้ยมันได้ยิน เสียงนี้แล้วมัน
Daddy, help. Fire. It's like they're
ไปดีกว่าไปดีกว่า
hypnotized.
เฮ้ยนี่โบสถ์ เฮ้ยโบสถ์โบสถ์โบสถ์ โอ้ยเสียงเข้าใจเสียงมาจากตรงนี้นะครับ
Do you know what God says? God said unto Moses, I am that I am, and that's all there is to it.
นี่ไงโบสถ์ที่ว่านะครับ เดี๋ยวนะเราหาทางเข้าไปข้างในดีกว่า โอ้ยตรงนี้มีช่อง โอเค save เหมือนกับว่ามันกระจายเสียง
Lynn.
ลินโอเค นี่ไงมันกำลังพูดถึงที่เราอยู่ ปากมันซาอ้าวจะปิดปากแฟนเราเจอกันเข้าไปช่วยก่อน เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ในเนี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาทางไปช่วยก่อน เดี๋ยวคำสอน บทที่11เดี๋ยวนะ ไม่มีเวลามานั่งอ่านนะครับผม ไปช่วยแฟนเราก่อน เดี๋ยวมาแล้ว
I lay these hands on this dissembling sinner and ask that you reveal the truth. Pray with me.
โหแบตก็จะหมด นะ โอ้โห เฮ้ยมันเอาใครมาขังไว้ไงเนี่ย
Children. Give me their life.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น ตอนนี้จับอ้าวกุญแจห้องขัง
She would keep him. Explain what she would
เฮ้ยแบตจะหมดแบตจะหมดแบตจะหมด
Answer me, Lord. Please. I don't need to know the way. Only to know that you do.
โอ้มันบ่นอะไรกันเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยเอ้าตรงนี้มี
God. Your child. Your child is one.
โอ้ยมันเอากำลัง
She is rife with the Antichrist.
ทำอะไรกับเด็กอยู่นะครับผม
The enemy waits in her womb. Whore of Babylon, whore to Satan, mother of harlots, and the horrors of the earth.
โอ้ย นะมันกำลังจะทำอะไร แฟนเราเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใช่แฟนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังจับใจความไม่ค่อยได้ เฮ้ยนี่ไงรอยเลือด
I'm heartfully sorry for having offended the prophet.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ ตกใจหมดเลย เอ้าเดี๋ยวเปิดประตูไม่ได้ซะแล้วเรา โอเค แหมเมื่อกี้ตกใจนิดเดียว ทำเราเสียขบวนไปเลย โอเคเรามาโผล่ไหนเนี่ย ประตูล็อก โอเคขึ้นไปชั้น2รู้สึกว่าจะเป็นห้องของบาทหลวงแล้วเนี่ย คำสอน รู้สึกจะเป็นคำสอนที่แบบ เพี้ยนไปจาก พระคัมภีร์นะครับ โอเค ไปดีกว่า กลายเป็นแบบลัทธิ บ้าๆบอๆไปสักอย่างอะนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันทำอะไรกันเนี่ย เปิดไม่ได้ด้วย มันกำลังทำอะไรกันอยู่
Lynn!
เฮ้ย เอ้า นี่ไง นี่ไง แฟนเรา
Damn it.
โดดลงมาแล้ว เอ้า มืดตึ๊บเลย โอเค โอเค มา อุ้ย แฟนเราก็โดดลงมาจากชั้น 2 นะ
Oh God, Blake.
Are you okay?
No.
What the fuck?
I don't know. Oh shit. We have to run. There!
ไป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  เอาบอกให้หนี รอด้วย รอด้วย
Lynn, where are we going?
Away from here. Anywhere but here.
โอเค ไปจากที่นี่ ไป โอเค เรายังจับมือกันอยู่นะ
Ah! Oh God. Oh,
What is it?
my stomach. It hurts. Something's wrong. Fuck.
ลินเราปวดท้องนะ เกิดอะไรขึ้น
I have to stop. I need... Oh God.
Jesus Christ, Lynn! What's happening here?
I thought you were dead. When you fell, I thought we were all dead.
It's okay. I'm here. We're gonna get out of here, okay?
God.
What did they do to you?
I can't talk about it.
Lynn.
Please. Blake, please don't ask me. They're coming. They're coming!
ไปไปพวกมันมาแล้ว
The woman who came to Temple Gate this day from the outside world
ไปดิวิ่งดิ เดินช้าเชียว บาทหลวงมันพูดถึงเรานะ เธอมีเด็กในท้อง
I don't know. He's insane. They're all fucking insane.
Lynn?
Please, Blake, I just want to get out of here.
Are you pregnant? What the fuck is going on?
I can't. Not now. Let's just get away from this place. Please.
Okay. Yeah.
Earth with their blood. Rip the devil From her belly and crush it
เหมือนกับว่าแฟนเราท้องอยู่นะ เฮ้ย
Revelation is upon us.
Stay back!
And we must
We'll be gentle.
Show no
Swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
God, no!
ใจเย็นใจเย็น
No!
โอ้
God wants the child.
กลางหน้าเลย
God wants the child.
Lynn! Get off me! Get off me!
God wants the child.
Lynn! Lynn! No, you...
No! No!
You motherfuckers!
มันจับแล้ว
Get off me! You leave her alone!
ใจเย็น
Leave her alone!
<laughs>
Lynn! Lynn! Ah! Oh! Fuck you!
อือ เกิดอะไรขึ้น ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร เฮ้ย
I've watched my father fuck your god to death. Mm.
Blake! Blake!
Hush.
Lynn, no! Wait! No, wait! Don't!
There you go,
No!
mother.
No! Oh! For fuck's sake!
Mm-hmm.
โอ้ยมันฆ่าเลยอะ
Take her home. I want to share my love with the father.
Motherfucker!
<laughs> คำแปลได้สุดยอดมาก เฮ้ย ใครวะเนี่ย
God doesn't love you.
อ๋อ
Not like I do.
ยิ
Yes, my love. Ah. We have mother. I think I'll see you again.
อือ โห ยังไม่สลบอีกอะ อ๋อ
Oh, shit!
กล้องยังเก็บอยู่
Lynn!
เอามันปล่อยเราเหรอเนี่ย
Lynn!
โอเค โอเค โอ้ เดี๋ยว เอา อันนี้ไม่ใช่นี่
Jesus. Jesus God.
อันนี้ก็ ไม่ใช่
Fuck are they? Called them heretics.
เป็นกรรมแล้วเดี๋ยว
They called Lynn mother. And it's not just the cult. It's two sides. Christians and something else.
มันมีการแบ่งแยกกันนะ มีหลายพวกเลย นะครับ ใจเย็น เราต้องออกตามหาอีกแล้ว โอ้ดำน้ำเพื่อซ่อนตัวได้ โอ้ยกล้องกันน้ำ มัวเลยบึ้มบึ้ม เฮ้ย เดี๋ยว
You mockery of his will!
เวรละ เวรละเวรละ โอ้ย โดดลงน้ำก่อนละ เดี๋ยวนะ ตาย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 เวร เอื้อ เอื้อ โอ้โหโอ้โห เวรกรรม ตายอย่างไม่น่าจะตายเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
Hey, that's a bridge up there.
การตายครั้งแรก โอเคอย่างนี้เราต้องค่อยๆไปละ มาแล้วนะ มีคนอยู่ก็ไม่บอกแหม มันดำน้ำแล้วมันมัวครับ เดี๋ยวนะ เราต้องค่อยๆไป เกมนี้มันต้องค่อยๆไปเนาะ ไปเร็วมากไม่ได้ ปึ๊บ หลบก่อนหลบก่อน ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้โหแล้วมันก็เดินช้าด้วย เฮ้ย มันรู้เหรอ
He alone giving ears to hear.
ไอ้จะ <laughs> มันจะเห็นอีกไปแล้ว
Huh? I am the Christ screams.
ไปแล้ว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  เฮ้ย อะไรกัน เอ้า เกิดอะไรขึ้น พันแผลก่อนเลย
What the hell? I'm dreaming.
เอ้าทำไมมาอยู่ใน โรงเรียน
You're out of my fucking mind.
เวรกรรม เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหแล้วปิดกล้องก็มืดตึ๊บเลย มาอยู่ๆมาอยู่ในโรงเรียนได้งง โอเคเดี๋ยวเราหาทางออกก่อน เฮ้ยห้อง ดนตรี
Music class.
เสียงดนตรีมาจากไหน ทางซ้าย
I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me.
เจสสิก้า
I don't know what to do.
อีกแล้ว
I'm so, so sorry, Jessica.
อ๋อนี่ไงบนกระดานนะครับ
I remember this. Jessica?
ใครอะเจสสิ ก้ากับลิน
And Lynn. When we were... Oh, fuck. I'm back in the fourth grade.
อ๋อ flashback กลับมาตอนป .4
Here I thought this couldn't get any worse.
โอ้โหกลับมาตอนป .4 ได้ <laughs> นี่โน้ตเพลง แล้วมันยังไงต่อ ล็อก ฮัลโหล โอ้โห ไม่ชอบเลยบรรยากาศโรงเรียน ซ่อนได้ซ่อนได้ โอเค ซ้อมซ้อมซ้อม โอ้โห ไม่ชอบเลยอ่ะบรรยากาศเนี้ย เฮ้ยใคร ใครวะ เฮ้ยใครอ่ะโอ้โห ใครอ่ะใครอ่ะหลบก่อน ไปลุยเลยดีกว่าไหม ฮึบฮึบเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เวนตกใจ เกิดอะไรขึ้น กำลังจะแบบ หาที่ซ่อนเลย วิ่งอย่าวิ่งอย่า ทางออกทางออก ไป ไป โอ้ยข้างนอกพายุ โอ้โหมืด ไปไหนวะเนี่ย นี่ประตูเปิด เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหกลับมาปัจจุบัน แว่นหลุด มึนงงเอ้าเดี๋ยว
You're him, ain't you? The outsider. No, so they killed you, didn't they?
No. Not yet.
Well, they'll do it if they find you out here. Come on.
เฮ้ย
Who are you?
My name's Ethan.
อีธาน
But I mean, are you one of them? And which side are you on?
You mean, why ain't I trying to kill you? I've been unborn. Seen too much to keep the faith.
But you're not one of those other ones. The heretics.
โอ้โหมึน
Didn't say squat when my wife got scarred. Had to get cast out. Didn't complain when nah.
โอ้โหมึน
Pressed himself on my Anna Lee. And she not but 15.
I'm sorry.
But when he said my grandson, baby he put in her, was my the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child.
เหมือนกับคนนี้ยังไม่ได้เข้าพวกอะกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งนะครับ เรายังคงมึนๆอยู่สติกลับมาแล้วโอเค
I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed.
Jane Doe.
Sorry?
Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's.
Yeah. What do you know? You seen her?
It's why we came here.
Is she all right? Please, mister, just tell me she's okay.
She's fine.
อ๋อเรามาทำข่าว
Oh, thank God. Oh, thank God. And God bless you.
ลูกคนนี้นะครับผม
Come on, get you inside. Oh, hey there. You really busted your head open, didn't you?
โอ้ยหัวแตกอ่ะเนี่ย
I'll be okay.
I should head down to the root cellar. Got a bed down there. You can hide till you're fixed up.
ลงไปดีไหมเนี่ยคนแปลกหน้า ไม่ค่อยอยากจะลงมาเลย
It's all right.
โอ้โหแล้วข้างล่างก็มืดเหลือ เกิน
You just relax here, I'll keep you safe. You rest up and heal.
โอเคได้ผ้าพัน แผล
Ethan's gonna treat you right.
โอเคได้ที่นอน โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ part นี้จะมีเนื้อหาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใน part ต่อไปนะครับผมส่วนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบาย นอนพักนะครับผม เอื้อเอนตัวลงนอน